สวัสดีครับ ช่วงนี้หลาย ๆ คนอาจจะมี plan อยากไปเที่ยวนะครับ เพราะตั้งแต่มีโควิดมาการเดินทางค่อนข้างจำกัด ไม่มีโอกาสที่ต่างประเทศ นะครับ แต่ พอ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นบางประเทศเริ่มมีการผ่อนคลายเกี่ยวกับการเข้าประเทศ หลายๆคนก็อยากที่จะไปไปท่องเที่ยว ผมเองก็เป็นคน ที่อยากไปเหมือนกัน ผมอยากไปสหรัฐอเมริกาก็เลยอลอง submit Visa ท่องเที่ยวดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเจอคำถามอะไรบ้างในการ ถาม ในการสัมภาษณ์วีซ่าครั้งนี้ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการ submit Visa นะครับ แล้วก็การจองการสัมภาษณ์เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้จะเป็นเน้นๆเรื่องคำถามที่ผมโดนในวันที่ไปสัมภาษณ์นะครับ ผมเองผมได้ รอบนัดสัมภาษณ์ตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตอนเช้าเลยนะฮะก็ผมไปถึงประมาณ เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ ไปจอดที่ตึกสินธรฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้เขามีที่จอดรถให้แล้วก็ เราก็เอา บัตรจอดรถไปซื้อ Starbucks เดี๋ยวเขาก็มีปั๊ม จอดฟรีสองชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่งั้นค่าจอดค่อนข้างแพงนะครับ โอเค ผมไปถึงตอน เจ็ดโมงสิบนาที สัมภาษณ์ตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตามคิวนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วมันจะมีคิวที่อยู่ข้างใน รออยู่ และผมได้สัมภาษณ์จริงตอน แปดโมง สี่สิบห้า นะครับ เหมือนกับช้ากว่ากำหนดการไปหนึ่งชั่วโมง แต่นั่งรอข้างในปกติไม่ไม่มีอะไรก็มีที่นั่งรอให้มีคนจัดคิวให้ นะครับ เมื่อเข้าไปในห้องที่เขาสัมภาษณ์ มันจะมีสองจุดด้วยกัน จุดแรกจะเป็นเจ้าหน้าที่คนไทย เขาก็พูดคุยกับเราปกติ แต่เมนหลักเลยคือเขาจะให้สแกนลายนิ้วมือขอดูรูปถ่ายที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งรูปถ่ายที่จำเป็นต้องเตรียมไปอ่ะเป็นรูปถ่ายสองคูณสองนิ้ว นะครับ ผมก็เตรียมแบบนี้ไป แล้วก็ผมเห็นข้างในเขามีรับถ่ายภาพด้วยนะครับ อันนี้ เอ่ออาจจะไม่แนะนำให้เข้าไปถ่ายข้างใน อาจจะให้เตรียมไปแหละ ผมมองว่าไอ้ที่ถ่ายข้างในอ่ะเป็นเคสที่แบบรูปถ่ายไม่ผ่าน แล้วก็ต้องไปถ่ายข้างในจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอ่อเขาก็ถามคำถามไม่กี่คำถามกับเจ้าหน้าที่คนไทยที่เขาถามเราอะฮะ ถามผมก็ถามว่าไปเที่ยวใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ไปนานไหมไปยังไงคำถามทั่วไปเป็นภาษาไทย ซึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไร ระหว่างนี้ก็ให้สแกนนิ้วมือไป นะครับ เสร็จจากจุดนั้นแล้วปุ๊บเขาก็คืนเอกสารเรามาทั้งหมด แล้วก็ไปยืนต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ต่างชาติ จุดนี้แหละที่ที่ค่อนข้างตื่นเต้น ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันมีอยู่ สามช่องหลักที่เป็นสัมภาษณ์เพื่อจะให้ วีซ่าท่องเที่ยว อีกหนึ่งช่องมันจะเป็นสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าถาวร ซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว นะครับ ไปถึงปุ๊บเขาก็ขอดูพาสปอร์ต ตัวเล่มปัจจุบันของเรานะครับ เพื่อจะคีย์ข้อมูลนู่นนี่นั่นเช็ค แล้วเขาก็เริ่มตั้งคำถามเลย เขายืนเราก็อยู่ข้างนอกเราก็ยืนเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนช่องขายตั๋วครับ แต่ก็ยืนแล้วก็คุยผ่านช่องช่องช่องที่มีส่งเสียงใช่คำถามแรกที่เขาถามผมเลยว่า ไปทำไม ผมก็ตอบว่าไปเที่ยวสั้นๆแค่นั้นไม่ได้ตอบไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม นะครับ และคำถามต่อมาคือเขาถามว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นไหมมีเพื่อนมีญาติหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็ตอบ no ไม่มี คือสั้นๆคือผมค่อนข้างไม่ขยายความนะ เอาจริงๆ ก็คือถามอะไรก็ตอบแบบนั้นอะไรเงี้ย คำถามต่อไปก็คือถามว่าตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่ นะครับ ผมก็ตอบตามปกติว่าทำงานที่นี่ตำแหน่งนี้บริษัทนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าที่ทำงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ทำมานานแค่ไหนแล้ว ผมก็ตอบไปตามตามความจริงมันเป็นข้อมูลที่เป็น fact อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะขอดูพาสปอร์ตเล่มเก่า ซึ่งผมก็มีพาสปอร์ตเล่มเก่าสองเล่มที่เอาไปด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เขาก็เปิดดู เปิดดูว่ามีเขาเรียกว่าอะไร มีประวัติการเดินทางหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็โชคดีหน่อยที่ผมมี มีโอกาสได้ไปหลายที่แล้วมันก็เลยมีที่ปั๊มมีอะไร มันก็เลยดูแบบเออเหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยวจริง ๆ คือ คือสิ่งที่เขาที่เขา worry ก็คือเขากลัวว่าเราจะไปแล้วก็หนีวีซ่าแล้วอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติมองแล้วมันดูสมเหตุสมผลว่า เอ้ยเราก็เที่ยวเป็นปกติอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย การไป อเมริกาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ที่แปลกอะไรเงี้ยเขาก็เลย โอเค ตรวจสองเล่มแล้วเขาก็ เขาก็ คืนผมมานะครับคำถามต่อไปยังมีต่อก็คือจะไปอยู่ที่อเมริกานานนานแค่ไหน ผมก็ตอบว่า around two weeks คือสั้นๆจริงๆ ถามไปตอบมานั้น ไม่ได้แบบอธิบายเพิ่มว่าอะไรไปไหนบ้างอะไรเงี้ย และคำถามสุดท้ายที่เขาถามผม เขาบอกว่าไปกับใคร friends or family บอกว่าไปกับ friend ไปกับเพื่อนนะ แล้วก็บอกว่า uh, my friend already got visa เพื่อนผมมีวีซ่าแล้ว ก็พูดเหมือนเป็นยังไงว่าแบบเพื่อนมีวีซ่าแล้ว ผมก็เลยมาขอเพื่อจะไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาก็ไม่เขาก็พูดประมาณว่าโอเค all good แล้วก็ have a good trip หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งพาสปอร์ตผมลงไปที่ตะกร้าเขา ผมก็เข้าใจว่ามันได้ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วอ่านรีวิวต่างๆ ก็คือถ้าสมมติว่าเขายึดพาสปอร์ตไว้ก็คือเขาจะ เอาไปเพื่อประทับประทับตาหรือหรือแปะวีซ่าอะไรก็ตาม แล้วเขาก็จะคืนมาทาง อี เอ็ม เอส แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้หรือเขา reject วีซ่าเขาก็จะคืนพาสปอร์ตลงมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็ ก็มาแชร์ว่าผมไปเจออะไรบ้างในการสัมภาษณ์ ผมมองว่าหลาย ๆ คนอาจจะอ่านรีวิวแหละ แล้วก็แล้วก็ได้เตรียมตัวแล้ว เพราะคำถามที่ผมโดนก็เป็นคำถาม basic ทั่วไปที่ทุกคนเตรียมตัว นะครับ แต่ว่า เอกสารอื่น ๆ ที่ผมเตรียมไปอ่ะ ผมไม่ถูกขอดูเลยนอกจากพาสปอร์ตตัวเก่า ด้วยความที่ผม มองว่า จริงๆมันอยู่ที่ดวงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วข้อมูลส่วนตัวของเราเขามีแล้วแหละตอนที่เรา submit ไปตอนแรกในการ submit Visa นะครับ คือเขาก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเราเบื้องต้นแล้วแหละ จริงๆแล้วเขา เรียกสัมภาษณ์เพราะอยากจะดู เอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะผมเคยอ่านรีวิวนะครับ บางคน โดนสัมภาษณ์คำถามสองคำถามแล้วก็ reject เลยก็มีนะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีที่แบบ ที่ที่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรไปเยอะนอกจากเอกสารเท่าที่จำเป็นเท่าที่เอเจนต์ที่ผมให้เขาทำอ่ะ แนะนำมาว่าให้เตรียมเท่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าในรีวิวอ่ะ คนเขาเตรียมเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย ไม่ว่าจะเป็น นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อจะ ให้ดูน่าเชื่อถือ คนที่เขาแต่งตัวไปแต่ละคนบางทีเขาก็เขาก็พยายาม คือมองเรามองเรามองเราเห็นแล้วว่าเขาพยายามที่จะแบบแต่งให้ดูดีเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ แต่สำหรับผมผมก็ไปแค่เสื้อเชิ้ตปกตินะครับ ไม่ยัดในด้วยเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดา แล้วก็กางเกงห้าส่วน รองเท้าหุ้มข้อเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องผูกไทใส่สูทหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ่อก็ก็แต่งตัวเรียบร้อยครับเพราะติดต่อสถานที่ราชการเนาะแล้วก็เอ่อประมาณนั้น แล้วประโยคทิ้งท้ายที่เจ้าหน้าที่เขาบอกผมก็คือ have a good trip มันก็เหมือนเหมือนเป็นประโยคที่ที่ทำให้ผมมั่นใจว่าแบบโอเค ได้แหละ หลังจากนั้นก็จะมารอดูว่า วีซ่าที่เขาส่งมาเขาจะให้ระยะเวลานานแค่ไหน นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ mention เอ้ย mention สิ ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยเรื่องว่าจะไปช่วงไหน แต่ว่าผมผมเคยแจ้ง agent และ mention ไปว่าผมจะไปช่วงมกราคมกุมภาคือคือ เดือนหน้า นะครับ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าไหนที่ผมได้ตัววีซ่าและตัวพาสพาสปอร์ตกลับมาคืนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เหตุใด ผมถึงใช้ agent ในการ submit แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมหรือสิ่งที่ agent แนะนำมีอะไรบ้าง ถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์กัน เพราะว่าตอนนี้ มีหลาย ๆ คนเนาะอยากจะไปไปอเมริกาวีซ่าท่องเที่ยว แต่ก็ยังกลัวอยู่ว่าจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากไป แล้วก็ อาจจะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย จริงๆผมเกรงและเครียดแต่จริงๆแล้วณวันจริงๆแล้วมันไม่ได้ดูเครียดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ค่อนข้าง relax แล้วก็ ไม่ได้แบบคำถามยากเกินความ เกินความ ที่เราจะต้องเตรียมไปอ่ะคือมันเป็นคำถาม basic มากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็ถ้าสมมติว่า มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะอัดคลิปต่อไปอย่าลืมตาม ตามชมตามฟังหรือถ้ามีคำถามทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมอาจจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ให้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้ มาเล่าแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย